สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับทัศนะคู่เอกวันนี้ครับศึกมวยมันวันศุกร์ที่สนามมวยนานาชาติรังสิตครับ นัดพิเศษยิ่งใหญ่ birthday เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับครบรอบอายุ สามสิบสาม ปี เพื่อนำรายการในช่วงถ่ายทอดสดครับเป็นการ rematch กันระหว่างหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์เจอกับชูเจริญดาบรันสารคาม คู่นี้น้ำหนักที่ชกกันคือหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เท่ากันเจอกันมาล่าสุดที่นครศรีธรรมราชวันนั้นผมได้ไปดูด้วยครับชูเจริญโดนหมัดยกสองทำให้เกมเปลี่ยนนะครับเข้าทางทางของหนึ่งล้านเล็กสุดท้ายหนึ่งล้านเล็กเอาชนะคะแนนไปแบบขาดลอยวันนี้มาเจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ดูรูปร่างเมื่อเช้านี้เนื้อตัวทั้งคู่ฟิตเปรี้ยนะครับ ชูเจริญได้เปรียบในเรื่องของเวทชกพิกัดน้ำหนักส่วนสูงนะครับน้ำหนักปล่อยๆชูเจริญเนี่ยหนักกว่าหนึ่งล้านเล็กประมาณสองโลได้นะครับนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญกับเกมการชกคู่นี้แน่นอนผมได้มีโอกาสไปดูการฟิตซ้อมของทั้งสองคนถึงค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งล้านเล็กหรือว่าชูเจริญก็ต้องต้องชื่นชมว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวของทั้งคู่ดีมากนะครับถ้าจะให้เลือกนะตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับชอบทั้งสองคนเกมคู่นี้ตอนนี้เรทเปิดหนึ่งล้านเล็กเนี่ยต่อ สามสอง ผมมองว่าแบบนี้นะครับรองไปก่อนนะครับแล้วหาจังหวะขยับขยายออกตัวกันทีหลังนะครับ โดยส่วนตัวมองว่าหนึ่งล้านเล็กมีโอกาสชนะนะครับแต่อยากให้รองก่อนเพราะว่าวันนี้ชูเจริญมาดีมากนะครับได้เปรียบเวทฟอร์มล่าสุดก็ต้องบอกว่าเข้าตาด้วยนะครับวันนี้ครับส่วนตัวมองว่าหนึ่งล้านเล็กน่าจะเบียดไปปลายเอาชนะได้แต่อยากให้รองก่อนเพราะผมเชื่อว่าชูเจริญไม่มีม้วนเดียวแน่นะครับอาจจะพลิกกลับมานะครับและอาจจะคุมเกมเอาชนะได้ยาวๆก็เป็นได้เพราะฉะนั้นคู่นี้รองไปก่อนครับศึกมวยวันศุกร์คู่เอกช่วงถ่ายทอดสดนะครับชูเจริญกับรัศรคามกับหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์ผมให้รองไปก่อนแล้วกันครับ สามสอง หน้ารองครับผม
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมาให้ทัศนะคู่เอกในศึก ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์คืนนี้นัด Happy Birthday โปรโมเตอร์โบ๊ทณัฐเดชนะครับนัดใหญ่เลยนะครับคู่เอกช่วงถ่ายทอดเนี่ยก็เป็นการล้างตากันนะครับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ก็เปิดโอกาสให้ชูเจริญดาบรันสารคามแก้มือนะครับน้ำหนักเดิมครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งล้านเล็กเคยชนะมาที่นครศรีธรรมราชนะครับวันนั้นต่อยเมายกสองแล้วก็คุมเกมชนะไปแต่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันผลงานล่าสุดชูเจริญโชว์ดีมากนะครับชนะธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องแบบโอ้โหแข็งแกร่งนะครับเดินห้ายกไม่มียุบไม่มีย่นเลยแล้ววันนี้เนี่ยโอ้โหผมดูรูปร่างแล้วตัวใหญ่มากไม่โดนหมัดสุดหมัดเมาไปก่อนเหมือนเดิมเนี่ยไปปลายผมว่าเอาอยู่นะครับด้วยความใหญ่แล้วก็สภาพร่างกายที่ดูล่าสุดเนี่ยดีมากนะครับผมชอบไปที่ชูเจริญดาบรันสารคามหน้ารองครับเลทเปิดเนี่ยหนึ่งล้านเล็กต่อถึงสามสองผมดูรูปร่างแล้วหน้ารองมากๆครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับกลับมาพบกับผมมาริบาบากับการออกทัศนะมวยคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้นะครับ นัด birthday เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างชูเจริญนะครับดาบรันสารคามกับหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์มวยคู่นี้หนึ่งล้านเล็กเคยชนะมาครั้งหนึ่งนะครับเจอกันในครั้งนี้นะครับหนึ่งล้านเล็กนี่เป็นมวย สาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับ ในขณะที่ทางด้านของชูเจริญนี่ก็เตะเข่าวงในวงนอกนี่ดูว่าครบเครื่องนะครับระยะหลังนี่พัฒนามีหมัดมีศอกขึ้นมาเสริมด้วยดูว่าสภาพร่างกายก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางคู่นี้เบียดสู้กันอย่างสนุกแน่ครับอย่างไรก็ดีนะครับไฟนี้ผมยังชอบไปในความแข็งแรงของหนึ่งล้านเล็กนะครับต่อยหมัด สาดแข้งนะครับวงในก็ดูว่าไม่เสียเปรียบนะครับวันนี้ชอบไปที่หนึ่งล้านเล็กครับ
สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดเก้าที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาฟังทัศนะของผู้เชี่ยวชาญสายตรงกันบ้างนะครับกับศึกทูพายุมวยมันวันศุกร์นะครับนัด birthday ของเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์นะครับเป็นการแก้มือกันของทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามกับหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์นะครับคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาหนึ่งครั้งโดยเป็นทางด้านหนึ่งล้านเล็กนะครับเคยชนะมานั้นหนึ่งล้านเล็กฟอร์มหลังไม่ค่อยดีนะครับแพ้คะแนนตะวันฉายส่วนทางด้าน ชูเจริญเนี่ยชนะธนันชัยราชานนท์ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยผิดกันพอสมควรนะครับตามชื่อชั้นกระดูกมวยเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอๆกันเลยหนึ่งล้านเล็กเนี่ยช่วงหลังๆผ่านมวยดีๆมาเยอะนะครับส่วนชูเจริญเนี่ยก็มีดีบ้างแย่บ้างสลับกันนะครับในช่วงหลังแต่หลังจากที่เขามีลูกนะครับมีบุตรเนี่ยก็ทำให้การตั้งใจกลับมาฟิตซ้อมเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะครับร่างกายแกร่งเหมือนเดิมวงในดีเหมือนเดิมครับที่สำคัญเนี่ยได้หมัดจากทางด้านวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นช่วย train ด้วยวันนี้เนี่ยผมยังชอบไปที่ทางด้านชูเจริญนะครับได้ใหญ่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับก็ถือว่าได้เปรียบพอสมควรนะครับถ้ามาต่อยในฟอร์มแบบเดียวกับที่ต่อยกับธนันชัยเนี่ยมีโอกาสที่จะแก้มือได้เลยนะครับวันนี้ชอบที่ชูเจริญดาบรันสารคามครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนนะครับ วันนี้นบอยมวยสยามก็จะบอกทัศนะมวยคู่เอกศึก ทูฟอยูช่วงแรกนะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์วันนี้เปิดโอกาสนะครับ ให้ชูเจริญดาบรันสารคามแก้มือกันอีกครั้งนะครับหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์นะครับ ประเภทขึ้นคอพาทัวโหนตีนะครับ มีหมัดมีศอกมาเสริมอาวุธหลากหลาย วันนี้เจอกับชูเจริญดาบรันสารคามนะครับ ระยะหลังดีขึ้น ประเภทซ้ายหน้าแม่นวงในก็มีขวางเสียบ ขวางแทง ขวางตีนะครับ คู่นี้นะครับแลกกันสนุกจุดเปลี่ยนเกมอยู่ตรงนะครับหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์นะครับ มีหมัดมีศอกนะครับ มากวนใจเจ้าชูเจริญนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งแรงปะทะนะครับ ผมดูว่าชูเจริญเสียเปรียบหนึ่งล้านเล็กเยอะนะครับ ได้หนุ่มได้สดนะครับ วันนี้ผมออกไปที่มวยหนุ่มกว่าสดกว่านะครับ ผมว่าระยะปลายๆนะครับ น่าจะเอาอยู่นะครับ ออกไปที่หนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์ฟันธง